สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องหุ่มสาวเหนือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ฮ้อนหลายพี่น้อง อยู่บ้านฮ้อนฮ้อนเนาะ แต่มาฮอดอยู่น้ำห้วยนี่ก็รู้สึกว่าเย็นๆ เนาะ เย็นดี ດຽວນີ້ກໍພາບບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນ້ອງຫຸມກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປອາບນ້ຳຫ້ວຍພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. <laughs> ນ້ອງຫຸມກະໄປປະເທດໄທເຮົາເນາະ ໄປທ່ຽວກະເກືອບຈະຮອດເດືອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕອນນີ້ກະໄດ້ກັບມາບ້ານແລ້ວ ນ້ອງຫຸມກະຈະພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປອາບນ້ຳຫ້ວຍ ແລ້ວກະໄປຕັກນ້ຳພ້ອມເນາະ ໄປຕັກກັບບ້ານຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊິໄປເບິ່ງວ່ານ້ຳໃຫຍ່ຫຼືວ່ານ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທຸກມື້ນີ້ກະຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ຝົນກະບໍ່ໄດ້ຕົກເນາະ. ດຽວເຮົາກະຊິໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ໄປໃນກໍໄປນຳຫຼານບ່າວເໜືອ ຫຼານບ່າວເໜືອກະເຫັນນ້ອງຫຸມໄປອາບນ້ຳ ເພິ່ນກະເລີຍຕາມມາເນາະ <laughs> ນາງແອນນີ້ <laughs> ໄປ <laughs> ຢາກໄປອາບນ້ຳນາງເອື້ອຍ <laughs> ແອນນີ້ວ່າ ແອນນີ້ສະບາຍດີເດ້ ຄຸນສະບາຍດີເດ້ ວ່າແມ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
<laughs> ໂອ້ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງນ້ຳນ້ອຍນ້ອຍ
ນ້ຳນ້ອຍ
ນ້ຳນ້ອຍນ້ອຍເນາະ ຊິອາບຈະໄດ້ນີ້. ໂອ້ ຕອນນີ້ຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ ໝູ່ບ້ານເພິ່ນກະຍັງບໍ່ມາອາບເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າເพิ่ນກະຍັງບໍ່ມາແຕ່ໄທນີ້ນະ ເພິ່ນກະຍັງບໍ່ກັບບ້ານຈັ່ງຊີ້. ຕອນນີ້ກະເວລາ 5 ໂມງແລງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ນ້ຳນ້ອຍດຽວເນາະ ຕອນນ້ອງຫຸມຢູ່ຫັ້ນພີ່ນ້ອງເດ້ ນ້ຳໂຫດພີ້ເດ້ ນີ້ນ້ຳໂຫດພີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ພຸ້ນ ມາແຕ່ນ້ອຍດຽວ. ໂອ້ ຊິຕາຍແທ້ໆແລ້ວຈ້ະ <laughs> ນ້ຳຊິອາບກະບໍ່ມີ. ໂອ້ ຍັງບໍ່ມີໃຜມາເນາະ. ໄປ ໄປຊອກບ່ອນນ້ຳໃຫຍ່ເນາະ ອາບນ້ຳໃຫຍ່ໆເນາະ. ອາບພຸ້ນແຫຼະ. ໂອ້ ນ້ຳກະໃສຢູ່ເນາະ ຫຼືວ່າອາບບ່ອນນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ ອາບນ້ຳຢູ່ນີ້ບໍ່? ອາບບ່ອນນີ້ເນາະ. ມັນຍັງຕົກ.
โอ้พี่น้องเบิ่ง น้ำน้อยไปน้อยไปเนาะ ตัวหน้าถ้าว่าฝนบ่ตกก็แห้งๆเนาะ พูนเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นอาบอยู่เทิงพุ่น เดี๋ยวก็สิขึ้นไปเบิ่งน้ำเพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเอารถมาตักหยังเนาะจะไปเบิ่งก่อน อันนี้อยากไปอาบน้ำน้ำเอื้อย โอ้เพิ่นตักทรายพี่น้อง ตักทรายมาเฮ็ดบ้านเนาะ <laughs> อยู่หมู่บ้านของน้องหุ่มกะแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นกะมาตักทรายหรือว่าเอาก้อนหินจังซี่เนาะมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดบ้านหั่นแหละเพราะว่าสิซื้อก็แพงหั้นน่ะ เพิ่นก็ไปตักใส่รถจังนี้เนาะ แล้วก็ตั้งกลับบ้าน มันเป็นน้องชายเพิ่นกำลังจะตักโอ้ก็จะเต็มแล้ว ก็คือว่าหั่นแหละเนาะสิซื้อก็แพงหั้นน่ะ ค่อยไปแด่ ขึ้นไปอาบอยู่เทิงแล้วก็ตักน้ำกลับบ้าน พูนพี่น้องเพิ่นอาบอยู่พุ่นเนาะเต็มเด็กน้อยกับผู้สาวเนาะ <laughs> แม่บนตักน้ำเนาะเดี๋ยวน้องหุ่มก็สิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งบอนที่ว่า บนตักน้ำเนาะเมื่อบ้านก็จะไปตักแต่บนเดียวนี่เด้ คนหน้าแต่ไห่ในสวนเนาะก็ไปตักแต่บนเดียวนี่ได้พี่น้อง มันบ่เนาะนี่เบิ่งคุแต่นั้นน้องหุ่มก็ภาพกลับบ้านแบบนี้เด้พี่น้อง นี่นะ คู่ใหญ่ใหญ่ นี่พี่น้อง อยู่บ้านน้องหุ่มเนาะก็จะเอากระตุกน้ำแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น ตัวกระตุกตัวอันเพิ่นใส่เป๊ปซี่หั่นน่ะ น้ำหวานหั่นน่ะเนาะ <laughs> เพิ่นก็เก็บมาตักน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนของน้องหุ่มก็มีเด้พี่น้องก็เอาแบบนี้เด้ เอา ตักแล้วก็เอาไปให้จังซี่เนาะ คือว่าเอา ตักกลับบ้านตักอยู่บ้านกินอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งสังเกตเบิ่งน้ำบ่อพี่น้องมืดบ้านก็จะไปตักแต่บนเดียวนี่ได้เนาะเบิ่งน้อยๆพี่น้อง <laughs> แต้มคนใส่กระตุกแบบนี้ <laughs> คันบ่ใส่กระตุกแบบนี้ก็
Người lấy lướt
ใส่แต่บนคุแบบนี้เนาะ เอาใส่คุแบบนี้แล้วก็เอากลับบ้านไว้แตงกินหรือว่านึ่งข้าวจังซี่เนาะ ต้มกินจังซี่ ไปอันนี้ไปอาบ โอ้ยเงียบทงเอื้อย ไป ตอนนี้ก็จีไปอาบน้ำก่อนพี่น้อง <laughs> ในสกาเพิ่นก็มาอาบคือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นก็กลับแล้ว น้องหุ่มก็ไปตำลังเพิ่นเนาะ หนาว อุ้ยอาบน้ำใหญ่เนาะอุ้ย เอาเกือบออกก่อนเอาเกือบออกก่อน นะ อ่า
อร่อย
อาบน้ำเย็นเย็น อาบน้ำเย็นเนาะ
เห็นมาคุณ
เย็นเย็นพี่น้อง
โอ้ยบ้านเฮายังเย็นเนาะยังหนาวเนาะ บ้านเฮายังหนาวนี่ยังหนาว
ตอนนั้นอันน้ำใหญ่เนาะก็อาบก็สะดวกสบายเนาะแต่ว่าตอนนี้น้ำน้อยน้อยได้พี่น้องเบิ่งนั่งก็ฮอดอยู่พี่แล้วเนาะ
เออ กับบ้านเฮาเนี่ยก็ยังหนาวเนาะยังอาบ ผ้าห่มนอนใต้ผ้าห่ม
ตอนนั้นอันสาวนุ่นมาหานะอาบมาฮอดอยู่พี่เด้ อันนี้บ่มี อันนี้น้ำเกลือได้ นั่งน้ำเกลือนั่งน้ำเกลือ นั่งจะได้เอาอันนี้ลองนั่งดู จะได้ อยากนั่งนะจะได้
Baka
ดึงตรึงตึงตรึงตรึงตึงไปก่อนเด้อ
ท้องเลยอย่างมันน่าเนี่ย
แล้วค่อยมาเจอ
ร้อง
กันใหม่ โอ้ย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 ตกเลยโอ้ยโอ้ยตกเลย อันนี้ลง ไปเอาสบู่ก่อน อ๋อไม่อยาก หนาว โอ้ หนาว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  หนาวหนาวพี่น้อง เอาบวยมา
อมน้ำมันตีผักเลย
จะ ตักอาบแบบนี้แหละ หนาว
แล้วที่บอกใครมันนี่ละอมน้ำมันตีผักแรกบอกมือลองไหนตะรกโอ๊
ทำสมมุติเรานะก็ถกหนังเอาอมหลังก็ถกกันไหนไหนอย่างนี้อ่ะ เรา
สักอาอมสักอาอมหมดเสียให้หน่อยหน่อยน้องใจอันเสียเมื่ออาอมชูมา
อาบ่ได้เฮ็ดหยัง อาเบิ่งเอื้อยได้
เอาแม่งเปลี่ยนหลังที่มัน
ຊີກ
ນີ້ກໍເປັນໝົດ ขอของก็เป็นขออีกแบบว่าดี นี่นะโล ไหนอะลูก นี่เด็ก
นี่แบบแป๊บโอ้เราปูหยุดบังเหี่ยวไปพึกๆ นี่ หลักคือโจดแต่ตาคือเส้นเราไปไหนอะเรา มันคือติดโลกไหนนั่นหรอ
ໜາວ. ເອີຍ ສາວດາ ສາວດາກຳລັງໄປອາບ. ນ້ຳກະຍັງໃຫຍ່ແຕ່ບ່ອນດຽວນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເອົາອັນຂີ້ຊາຍ ແລ້ວກໍເອົາກ້ອນຫີນມາຕັນບ່ອນນີ້ ເພື່ອວ່າຈະເອົານ້ຳເຂົ້າໜອງປາເນາະ. ຍັງມີແຕ່ບ່ອນດຽວນີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະເປັນຜູ້ຊາຍເນາະ ເພິ່ນກໍຈະໄປອາບບ່ອນນີ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ຍິງເຮົາກໍຈະອາບຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ບ່ອນນ້ອງຫຸ່ມພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປອາບຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ໂຫ ລ້າງ ລ້າງ ລ້າງໃຫ້ມັນສະອາດສະອາດ ແລ້ວກໍໃຊ້ກັບບ້ານນະ. ແມ່ນອັນນີ້ຊອກອັນນີ້ ຕອນນີ້ເນາະ. ໃຊ່ ເອີ ອະ ออกกำลังกายออกกำลังกายแล้ว ตอนนี้น้องหุ่มกะจะได้กลับบ้านแล้วเด้พี่น้องเย็นเย็นเนาะ <laughs> ไปทางนี้ <laughs> เลยไปนำอันนี้ทางนี้แหละ กะจีได้กลับบ้านก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปที่น้องหุ่มกาได้พาพี่น้องเฮาไปอาบน้ำห้วยเนาะไปเบื้องน้ำห้วยอยู่บ้านของน้องหุ่มนะพี่น้องเนาะก็คือพี่น้องเฮาเห็นอะไรพี่น้องน้ำแห้งมากพี่น้อง <laughs> มีอันตอนนาเนาะถ้าว่าฝนบ่ตกอย่างสิเนาะกะจีบ่มีน้ำสิอาบแล้วพี่น้อง โอ้ยอันนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ กะจีบ่มีน้ำจะอาบแล้วถ้าหากว่าฝนบ่ตกเนาะถ้าฝนตกก็ยังจะมีน้ำอยู่ <laughs> ต้องขอบคุณแล้วก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่ คอยเข้ามาเป็นกำลังใจมาให้น้องหุ่มแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหุ่มเนาะ จังได้พี่น้องเฮาก็ อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะน้องหุ่มก็จีขอลาพี่น้องเฮาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย